ปลูกแก้วมังกรอย่างไร ใช้ทุนน้อยที่สุดแบบนี้นะพี่น้อง แก้วมังกรลุงหวังก็เก็บมาที่อาเขาทิ้งเขาตัดทิ้งลุงหวังก็เอามาปลูก แล้วก็เสาลุงหวังก็เอาปีกไม้ที่ทำบ้าน เอามาตั้งแบบนี้นะพี่น้องอีกอันนึงตั้งหน้าตรงอีกอันนึงตั้งหน้าตะแคง ลักษณะมันจะเป็นห่อๆเพื่อเวลาแก้วมังกรเขา ขึ้นไปเขาจะได้มีที่ยึดขึ้นไปถึงค้างข้างบน ค้างข้างบนก็ใช้ไม้ไผ่ทำแบบนี้นะพี่น้อง มัดสองอัน แบบนี้แล้วก็ ใช้ยางรถมอเตอร์ไซค์ มาทำแบบนี้ ใช้เชือก ที่ซื้อฟางมาเมื่อปีกายนี้ตอนเราทำโคกหนองนาใหม่ๆเราไม่มีผักตบเราไม่มีอะไรเราต้องซื้อฟางมาห่มต้นไม้ก่อน ลักษณะแบบนี้นะพี่น้องเชือกมัดฟางเนี่ยเขาจะเหนียวเขาจะไม่ขาดง่ายสองปีหรืออ่าสองปีกว่าก็ประมาณนั้นเลยแล้วทำแบบนี้นะพี่น้องนี่ อ่าลักษณะเขา จะได้รับแก้วมังกรที่เขาปีนขึ้นมาอยู่ข้างบน อ่ายางรถมอเตอร์ไซค์เราก็ไปเก็บมาจากร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่ตามหมู่บ้านเขาทิ้ง ทำแบบนี้พี่น้อง เราเสียงบประมาณน้อยที่สุดข้างหลังเขาก็เป็นแบบนี้ ปีกไม้ลักษณะลุงหวังได้ปีกไม้มะค่าหรือว่าไม้แก่นทั้งนั้นเลยที่มาทำ ค้างแก้วมังกรนี่เป็นสิ่งดีเลยเพราะเขาไม่ผุง่าย ข้างล่างนี่เราใส่ปุ๋ยพร้อมเอาใบไม้ห่มใบไม้ลุงหวังได้มาจาก ชาวบ้านเขาจะกวาดเผาไฟแล้วลุงหวังบอกว่าอย่าเผาไฟเลยเดี๋ยวลุงหวังมาเก็บไปทำปุ๋ยหนาหนาเกือบเกือบคืบเลยพี่น้องหนาเกือบคืบเลย แล้วลุงหวังก็ ใส่มารอบมาถึงนี่แล้วก็ใส่ขี้ควาย หลุมละครึ่งกระสอบนี่ขี้ควายนะ ขี้ควายเราซื้อมากระสอบละยี่สิบบาท แล้วก็ใส่หลังหลุมละครึ่งกระสอบก็เยอะแล้ว แล้วเราก็เสร็จ จาก ปลูกแก้วมังกรได้สำเร็จ มีพร้อมทุกอย่างที่เรารอแต่ว่าวันหน้าที่เขาจะมีผลผลิตให้เรา โน่นก็มีพี่น้องแก้วมังกร แล้วก็มานี่ ลุงหวังทำเหมือนกัน ทำเช่นเดียวกันเลยพี่น้อง นี่เห็นไหมทำลักษณะไม้เช่นเดียวกันขึ้นไปก็เอาไม้ไผ่ทำเหมือนกันยางรถมอเตอร์ไซค์ เราก็ทำแบบนี้ให้แก้วมังกรเขายึดอยู่ข้างบนทำเหมือนกันเลยพี่น้อง นี่ลักษณะเราทำให้ได้ครบแล้วก็งบประมาณน้อยแบบนี้นะพี่น้องเพื่ออยู่รอดของเกษตรกร ของเรานะพี่น้องนะแค่นี้นะครับสวัสดีครับ